เมื่อนักวิทยาศาสตร์รัสเซียพยายามผ่าตัดสร้างหมา2หัว เรื่องราวชวนสยองที่ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์นี้ เกิดขึ้นระหว่างทศวรรษที่ 1940 ถึง 1950 เมื่อวลาดิเมียร์ เดมิคอฟ นักวิทยาศาสตร์รัสเซีย พยายามผ่าตัดสร้างสุนัข2หัวขึ้นมา แล้วคุณคิดว่ามันจะมีทางเป็นไปได้อย่างนั้นหรือ ในฤดูร้อนปี 1959 นิตยสาร ไลฟ์ แม็กกาซีน เป็นผู้เปิดเผยการทำงานของเดมิคอฟ ซึ่งจากภาพถ่ายนี้ คุณจะเห็นว่าสุนัข2ตัวไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติไปจากสุนัขธรรมดาทั่วไป แต่จริงๆแล้ว พวกมันทั้งสองตัว มีส่วนที่เชื่อมติดกันตั้งแต่ลำคอเป็นต้นไป แถมพวกมันยังมีชีวิตอยู่ได้ทั้งคู่ นี่คือภาพจำลองการสร้างสุนัข2หัวของเดมิคอฟ โดยเขาจับสุนัขท้องถิ่นที่หาได้มา2ตัว โดยเลือกสุนัขตัวใหญ่1ตัว และตัวเล็ก1ตัว เพื่อเป็นเหยื่อของการผ่าตัดทดลองครั้งนี้ หลังจากวางยาทั้งคู่แล้ว เขาได้เริ่มผ่าตัดโดยการนำร่างกายบริเวณส่วนล่างใต้ชายโครงของสุนัขตัวเล็กออกไป เดมิคอฟและทีมงานระมัดระวังในการผูกเส้นเลือดแต่ละเส้นกลับไปให้เหมือนเดิม ขั้นต่อมาคือการนำสัตว์ทั้งสองมาเชื่อมต่อกัน โดยสุนัขตัวใหญ่ถูกผ่าตัดบริเวณคอให้เป็นฐานรองรับสุนัขตัวเล็ก และเชื่อมต่อเส้นเลือดเข้าด้วยกัน โดยเจ้าตัวเล็กยังคงมีหัวใจ ปอด และขาหน้าอยู่เหมือนเดิม มันไม่ใช่การผ่าตัดที่ง่ายเลย การผ่าตัดกินเวลานานมากกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมด ในที่สุด การผ่าตัดก็สำเร็จ สุนัขทั้งสองรอดชีวิตและสามารถขยับตัวเป็นอิสระจากกันได้ แต่การทดลองที่พิสดารนี้ไปได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง เพราะสุนัขทั้งคู่เสียชีวิตลง หลังจากผ่านไปได้เพียงแค่ 4 วันเท่านั้น แน่นอนว่าหากเรามองกันแบบผิวเผิน นี่คือการทดลองที่โหดร้ายและทรมานจิตใจคนรักสุนัขมากๆ ในทางกลับกัน เดมิคอฟกลายเป็นบุคคลแรกที่ประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายหัวใจและปอดในสัตว์ ซึ่งเป็นการปูทางมาสู่การปลูกถ่ายอวัยวะของมนุษย์ในเวลาต่อมา หลังจากนั้น เดมิคอฟยังพยายามทดลองกับสัตว์ที่แตกต่างกันมากกว่า 24 ครั้ง ก่อนที่ผลงานของเขาจะกลายเป็นความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ในวงการแพทย์ จริงๆ แล้ว การทดลองกับสุนัขที่แสนทรมานจิตใจ มีมานานก่อนผลงานของเดมิคอฟ ตัวอย่างเช่นในช่วงศตวรรษที่ 1800 ชาญเอ็ดเวิร์ด นักสรีรวิทยาและนักประสาทวิทยา ได้ทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ว่า สุนัขจะยังสามารถมีชีวิตได้โดยเหลือเพียงแค่หัวหรือไม่ เขาถ่ายเลือดของมันออกก่อนที่จะแทนที่ด้วยเลือดที่มีออกซิเจนใหม่เข้าไป โดยสุนัขกลับมามีชีวิตได้เพียงไม่กี่นาที ซึ่งมันสามารถขยับกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าและดวงตาได้ เรื่องราวของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ จากการสังเวยสิ่งมีชีวิตต่างๆ ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในทุกวันนี้ ว่ามันเป็นเรื่องที่สมควรแล้วหรือไม่ Universe 25 การทดลองสร้างสวรรค์ของหนู สู่การล่มสลายที่น่าเศร้า ในช่วง 200-300 ปีที่ผ่านมา ประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเกิดความกังวลว่ามนุษย์เราอาจมีจำนวนมากเกินกว่ากำลังการผลิตอาหาร ทรัพยากรที่ร่อยหรอลงเรื่อยๆ จะนำไปสู่ภาวะอดอยากขาดแคลนในสักวันหนึ่ง แต่ในขณะที่ทุกคนกังวลเกี่ยวกับการขาดทรัพยากร นักวิจัยด้านพฤติกรรมคนหนึ่งในช่วงทศวรรษ 1970 พยายามตอบคำถามที่แตกต่างออกไปว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมถ้าเราตอบสนองความต้องการของเราทั้งหมด Universe 25 การทดลองสร้างสวรรค์ของหนู จอห์น บี คานฮูน ได้เริ่มต้นสร้างชุดการทดลองที่จะตอบสนองทุกความต้องการของหนู แล้วติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้น ต่อมาการทดลองดังกล่าวได้ชื่อว่าเป็นการทดลองที่เป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงมากที่สุด การทดลองเกิดขึ้นในปี 1968 ถึง 1973 ในการศึกษาดังกล่าว เขานำหนูจำนวน 4 คู่ เอาไว้ข้างในสถานที่ทดลองในฝันที่ถูกเรียกว่า ยูโทเปีย สภาพแวดล้อมข้างในนี้ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีเพื่อให้หนูใช้ชีวิตอย่างสุขสบายที่สุด พวกหนูสามารถเข้าถึงอาหารได้ไม่จำกัดผ่านถังอาหาร 16 ถัง ซึ่งเชื่อมต่อกันผ่านทางอุโมงค์ และสามารถป้อนอาหารหนูได้ครั้งละ 25 ตัวพร้อมกัน เช่นเดียวกับขวดน้ำที่อยู่ด้านบน มีการจัดหาวัสดุทำรังเตรียมไว้ให้ อุณหภูมิห้องจะอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับหนู หนูที่ถูกคัดเลือกมาทั้งหมด 8 ตัว 4 คู่ ได้รับมาจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติที่คัดสรรมาแล้วเป็นหนูสุขภาพดี และการดูแลหนูในยูโทเปียจะมีมาตรการที่ทำให้แน่ใจได้ว่าไม่มีโรคใดๆ ที่สามารถเข้ามาสู่ยูโทเปียได้ และพวกมันก็ปลอดภัยจากนักล่าทุกชนิดอย่างแน่นอน ในช่วงเริ่มต้นของการทดลองเป็นไปอย่างที่ทุกคนคาด หนูมักใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาอาหารและที่พักพิงสำหรับการสืบพันธุ์ ซึ่งมากเกินกว่าปกติ ประมาณ 55 วัน ประชากรหนูจะเพิ่มขึ้น 2 เท่า พวกมันเริ่มอัดแน่นกันเต็มอุโมงค์อาหาร เมื่อประชากรหนูเพิ่มขึ้นถึง 620 ตัว การเพิ่มขึ้นของประชากรของมันเริ่มช้าลงเป็น 2 เท่าในทุกๆ 145 วัน เมื่อถึงจุดนี้หนูเริ่มมีการแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มๆ และหนูที่พบว่าตัวเองไม่มีบทบาทในกลุ่มเหล่านี้ก็พบว่าพวกมันไม่มีที่ไป การแบ่งชนชั้นของหนู ในขณะที่หนูส่วนเกินเหล่านี้พบว่าตนเองไม่มีที่อื่นให้อพยพไป โดยเฉพาะตัวผู้ที่ล้มเหลวจะหมดสภาพทั้งร่างกายและจิตใจ พวกมันจะเฉื่อยชาและรวมตัวกันอยู่บริเวณแอ่งน้ำใหญ่ตรงกลางบนพื้นยูโทเปีย จากจุดนี้ พวกมันไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนอีกต่อไป และพฤติกรรมของพวกมันก็ไม่ได้กระตุ้นให้ถูกจู่โจมโดยพวกตัวผู้อื่นที่ปกป้องอาณาเขต ถึงอย่างนั้นพวกมันก็มีบาดแผลและรอยแผลเป็นมากมาย ที่เป็นผลมาจากการถูกโจมตีโดยตัวผู้ที่ไม่เข้าสังคมตัวอื่นๆ ตัวผู้ที่ไม่เข้าสังคมเหล่านี้จะไม่ตอบสนองต่อการถูกโจมตี พวกมันแค่นอนนิ่งไม่ขยับไปไหน ต่อมาพวกมันก็จะไปโจมตีตัวอื่นในลักษณะเดียวกัน ส่วนตัวเมียที่เป็นคู่ของหนูตัวผู้ก็ไม่เข้าสังคมเช่นกัน ตัวเมียบางตัวใช้เวลาทั้งวันในการหากิน หลีกเลี่ยงการสืบพันธุ์ และไม่เคยต่อสู้เลย พวกมันมีขนที่สวยงามจนได้ฉายาว่าเป็นหนูแสนสวย ในทางกลับกัน หนูอีกประเภทที่ถูกเรียกว่าเป็นตัวผู้อัลฟาจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวอย่างมาก พวกมันจะโจมตีตัวอื่นโดยที่ไม่มีแรงจูงใจหรือผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่ตัวเมียที่โดนข่มเหงรังแก การเผชิญหน้าที่รุนแรงบางครั้งจบลงด้วยผู้ชนะที่จะได้กินผู้แพ้ในที่สุด อาจเป็นเพราะทุกความต้องการของหนูได้รับการตอบสนองผ่านยูโทเปียทั้งหมดก็เป็นได้ แม้แต่บรรดาแม่หนูก็ยังละทิ้งลูกๆของพวกมันไป ปล่อยให้ลูกหนูดูแลกันเอง แต่แม่หนูก็ยังดุร้ายต่อบรรดาพวกที่มาบุกรุกรังของมัน โดยที่ตัวผู้ซึ่งปกติจะต้องทำหน้าที่นี้ ได้ถูกเนรเทศไปส่วนอื่นๆของยูโทเปีย ความก้าวร้าวในยูโทเปียเริ่มแผ่ซ่านไปทั่ว แม้แต่บรรดาแม่ๆก็ยังลงมือทำร้ายลูกๆ อัตราการเสียชีวิตของลูกหนูในบางส่วนของยูโทเปียสูงถึง 90% การล่มสลายของยูโทเปีย ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงแค่การล่มสลายช่วงแรกของเมืองในฝันแห่งนี้เท่านั้น เพราะยังมีช่วงที่คันฮูนเรียกว่าการตายครั้งที่สอง เริ่มต้นจากลูกหนูที่สามารถรอดชีวิตจากการถูกโจมตีโดยแม่ตัวเองและหนูตัวอื่นๆ พวกมันก็จะเติบโตขึ้นท่ามกลางพฤติกรรมของหนูที่ผิดปกติเหล่านี้ เป็นผลให้พวกมันไม่เคยเรียนรู้พฤติกรรมของหนูแบบปกติมาก่อน พวกมันแทบไม่เคยเรียนรู้วิธีสืบพันธุ์ และใช้ชีวิตเพียงแค่การกินอาหารให้ตัวเองรอด และใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังเท่านั้น ประชากรหนูในการทดลอง Universe 25 ถึงจุดสูงสุดที่ 2,200 ตัว ซึ่งน้อยกว่าความจุของยูโทเปียที่สามารถรองรับหนูได้มากถึง 3,000 ตัว และจากนั้นก็ลดลงจากปัญหามากมายที่เกิดขึ้น หนูจำนวนมากไม่สนใจการสืบพันธุ์ พวกมันเลือกที่จะแยกตัวไปอาศัยอยู่ที่ชั้นบน ในขณะที่หนูอีกหลายตัวตั้งกลุ่มกลายเป็นแก๊งอันธพาลอยู่ข้างล่าง พวกมันคอยโจมตีและกินเนื้อกลุ่มอื่นๆ หรือแม้แต่พวกเดียวกันเองก็ตาม ทั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้น อัตราการเกิดที่ต่ำและอัตราการเสียชีวิตที่สูง จึงเป็นผลให้ยูโทเปียของหนูแห่งนี้กำลังล่มสลายอย่างช้าๆ แม้ว่าอาหารของพวกมันจะยังคงมีเหลือเฟือ และทุกความต้องการของพวกมันก็ได้รับการตอบสนองอย่างสมบูรณ์ก็ตาม เมื่อถึงวันที่ 600 ประชากรหนูกำลังจะสูญพันธุ์ แม้ว่าร่างกายจะสืบพันธุ์ได้ แต่พวกมันก็สูญเสียทักษะทางสังคมที่จำเป็นต่อการสืบพันธุ์ไปแล้ว คานฮูนเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าการถดถอยทางพฤติกรรม สำหรับสัตว์ที่ธรรมดาอย่างหนู พฤติกรรมที่ซับซ้อนที่สุดของมันคือการจับคู่ การเลี้ยงดู การปกป้องดินแดน การแบ่งลำดับชั้นภายในกลุ่ม และการจัดระเบียบทางสังคมระหว่างกลุ่ม เมื่อพวกมันไม่สามารถทำตามบทบาทหน้าที่เหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ ก็จะไม่มีการพัฒนาทางสังคมและไม่มีการแพร่พันธุ์ ในที่สุดประชากรทุกตัวก็จะแก่และตาย สายพันธุ์นี้ก็จะสูญพันธุ์ไปในที่สุด ซึ่งคันฮูนเชื่อว่ามันสะท้อนไปถึงชะตากรรมของมนุษยชาติเช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การทดลองของคันฮูนถูกนำไปตีความถึงปัญหาในการจัดผังเมือง จนได้รับความสนใจจากหน่วยงานมากมาย การจัดผังเมืองที่ผิดพลาดจะนำไปสู่ความแออัด และนำไปสู่ความเสื่อมโทรมทางศีลธรรม เมื่อทุกอย่างไม่ได้ถูกบริหารจัดการอย่างเหมาะสม ความแออัดจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการล่มสลายของสังคม ในขณะที่เอ็ดมุนด์ แรมสเดน นักประวัติศาสตร์การแพทย์เชื่อว่า ความแออัดไม่ใช่ปัญหาหากแต่มันเป็นเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กันในสังคม หนูของคันฮูนไม่ได้บ้าคลั่งทุกตัว แต่ตัวที่บ้าคลั่งกลายเป็นคนควบคุมพื้นที่และส่งผลต่อชีวิตของพฤติกรรมของหนูปกติทั้งหมด เปรียบได้กับสังคมมนุษย์ การมีคนบ้าที่มีอำนาจขึ้นมาปกครองบ้านเมือง ก็อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้มนุษยชาติของเราล่มสลายได้เช่นกัน